ในช่วงปลายฤดูหนาว
กดถ่ายแล้วนั่นแหละ
ผมกับเพื่อนๆได้มีโอกาสออกทริปที่ปาย ทริปในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีแผนสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่คิดกับเหตุการณ์ที่เจอตรงหน้านั้นทำให้คลาดเคลื่อนไปหมด ครั้งนี้พวกเราตั้งใจที่จะมาพักกันที่โรงแรม อาจจะดูไม่ค่อยชินกับทุกทริปที่เคยไป เหมือนว่าทริปนี้จะสบายที่สุดแล้ว และนั่งพักได้ไม่เท่าไหร่ พายุฝนก็กระหน่ำลงมา นี่แหละคือเจ้าตัวปัญหาที่ทำให้เราออกไปเที่ยวทริปแบบลุยๆไม่ได้ อย่างน้อยฟ้าฝนก็ยังใจดีที่หยุดตก ทำให้เราได้ออกไปหาอะไรกินและเดินเที่ยวรอบเมือง อย่างน้อยแผนที่วางไว้ในวันนี้อาจจะไม่ได้ทำ แต่ก็ได้ทำสิ่งอื่น คงจะเรียกได้ว่าไม่มีแพลนในหัวเลยจริงๆ จากการระบาดของโรคโควิด-19 นั้น อาจทำให้นักท่องเที่ยวในอำเภอปายดูเล็กน้อยลงไปบ้าง แต่สำหรับในมุมมองความคิดของผม อำเภอปายไม่ได้เปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อนเท่าไหร่เลย ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังหลั่งไหลเข้ามา พอตัดมาที่อีกวันหนึ่ง ที่พวกเราไม่มีแผนที่จะไปไหนเลย พวกเราเลยตัดสินใจไปคาเฟ่ ชื่อว่าม่อนโก้ของที่ปาย เป็นคาเฟ่แบบชิลๆที่มองวิวทิวทัศน์ได้อย่างสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศที่ชวนทำให้ใจเหม่อลอย ก็ทำให้คิดถึงวันเก่าๆ เวลาเก่าๆ ความทรงจำดีๆ ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความทรงจำนั้นก็ยังเป็นความทรงจำที่ขาวสะอาด ไม่โดนปรุงแต่งจากสิ่งรบเร้าอะไรต่างๆ จากนั้นเรามุ่งหน้าไปสู่วัดพระธาตุแม่เย็น วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมาช้านานของเมืองปาย เป็นวัดที่สามารถชมวิวเมืองปายได้ทั้งเมือง วัดพระธาตุแม่เย็นห่างจากตัวเมืองปายประมาณ 2 กิโล เป็นวัดที่ผสมผสานศิลปะล้านนาและพม่าเอาไว้ด้วยกัน กับบันได 300 กว่าขั้น เดินขึ้นไปทำเอาหอบเลยเหมือนกัน แต่เรายอมเพื่อไปสักการะพระพุทธโลกุตระมหามุนี พระพุทธรูปปางมารวิชัยสีขาวองค์ใหญ่ นี่คงจะเป็นเพียงไม่กี่ครั้งที่วัยรุ่นอย่างพวกผม ได้ลองเข้าวัดกันดูบ้าง คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากวันหนึ่งเราเพียงแค่ต้องการความสบายใจและที่พึ่งทางใจในวันที่เราต้องการชาร์จพลังก็เท่านั้นเอง